ปริศนากระดาษแดงแม่นจริง งวดที่แล้ว 23 จับคู่เข้า 50 ได้โชคเต็มๆ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนานะครับกระดาษแดงมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวของปริศนากระดาษแดงนี้นะฮะเรื่องราวนะครับในวันที่1นะครับกันยายน 2564 นะครับจะมีเรื่องราวไปตรงกับกุ้งเผานั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปย้อนดูนะฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นนะครับรูปของมือนะครับที่จีบแล้วก็มี จีบนะครับติดกันอยู่2นะฮะแล้วก็มีอีก3นิ้วนะฮะท่านผู้ชมก็เป็น2 3ด้วยกันนะครับถ้า แปลออกนะคะก็ถือว่าได้เลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวเลขกำลังวันกันบ้างนะฮะตัวเลขกำลังวันนะครับอยู่ใน ตัวเลขนะฮะก็จะมี50นะฮะก็ถือว่าไปมีในตัวเลขนะฮะหลังรางวัลที่1นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับจากนะครับ ปริศนานะครับกระดาษแดงนะครับหนูก็ได้ทำการนะครับทำนายฝันนะครับเมื่อเราฝันเห็นกุ้งเผานะฮะ เด่นนำโชคนะฮะก็จะมี038นะฮะแล้วก็นะครับเลขมงคลเด่นรองนะฮะก็จะมี19แล้วก็67นะคะ นะครับ19นี่ก็ถือว่านะครับ ไปตรงกับเลขมงคลเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะซึ่งช่วงนี้นะครับกำลังมาแรงกันทีเดียวเลยนะครับเอาละครับมาดูศาสตร์จีนเส้นกุ้งมังกร1โหลจะเฮงๆนะครับก็มีนะครับชุด2ตัวให้มามี10 15นะครับเป็น15เบิ้ลนะฮะแล้วก็18 19นะฮะแล้วก็มี30 32 35 38 39นะครับ40 42 45 48 49นะครับ แล้วก็มี60 62 65 68 69 70นะครับจากนั้นนะฮะมาดูในส่วนของนะครับเป็นเลขนะครับกำลังวันนะครับตรงกับวันพุธนะฮะก็จะมี34 35 37 38 31นะฮะแล้วก็45นะคะ47 48นะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็มี57 58 51นะฮะแล้วก็จะมี71 77 81นะฮะ เด่นเลยนะครับ1 2 3นะฮะตัวเดียวโดดๆก็คือ2นั่นเองนะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับช่วงนี้นะครับฝนตกหนักนะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับสวัสดีครับ